ตอนนี้มีแต่หลานค่ะ อยู่ที่บ้านหลังนี้ มีแต่หลานทั้งนั้นเลย แต่ลูกก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป มีครอบครัวกันหมด
คุณพ่อคุณแม่ของเด็กเหล่านี้เขาไม่ได้ส่งปัจจัยมาช่วยดูแลบ้างเหรอครับ
เขาก็เขาก็ส่ง แต่นานๆเขาจะส่งที แต่ส่วนมากไม่ส่ง
ย่าทำงานหนักขนาดไหนครับ
ก็ไม่ค่อยได้นอนเลยครับ
ภาพที่เราเห็นตั้งแต่เด็กมาเลยอะย่าทำอะไรบ้างครับ
ก็ขายของอย่างเดียวเลยครับ บางวันก็กินข้าวแค่สองมื้อครับ สมองก็ตีบแล้วก็มีโรคหัวใจด้วยครับ
ใจเราคิดอยากให้ยังไงครับ
ก็อยากให้วันหนึ่งสบายอะพี่ ให้แกไม่ต้องทำงานนะครับ ให้แกพักแบบอย่างจริงจังอะไรเงี้ยครับ